สวัสดีค่ะ ป้าปอมปอมค่ะ เพื่อนๆเคยหุงข้าวแบบเช็ดน้ำกันไหมคะ สมัยก่อนคงจะหุงกันทุกบ้าน สิ่งที่ได้ก็คือน้ำข้าวที่มีสารอาหารและประโยชน์เช่นเดียวกับข้าว ต่างกันตรงน้ำข้าวจะย่อยง่าย ร่างกายจะดูดซึมไปใช้ได้ทันที แต่สมัยนี้จะหาน้ำข้าวทานก็ยุ่งยากหน่อยนะคะ นี่ค่ะทางเลือกใหม่ น้ำข้าวอินทรีย์ แอนโทพลัส ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระบวนการแปรรูปด้วยกระบวนการสะอาดไม่ใช้สารเคมี
ทำจากข้าวหอมมะลิ
และที่พิเศษคือผสมสารแอนโทไซยานินจากข้าวสีม่วงเข้ม เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัย บำรุงสายตา เพิ่มความจำน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแคลอรี่น้อยแค่ หกสิบ แคล เหมาะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะ เพราะน้ำข้าวมีสรรพคุณช่วยเคลือบกระเพาะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยอย่างเราค่ะแถมยังได้รางวัลชีวจิตอวอร์ดสองปีซ้อน ช่วย confirm ด้วยนะ ดีแบบนี้สั่งมาทานกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี และยังได้ช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะปลูกด้วยวิถีธรรมชาติด้วย
ชงง่ายในน้ำร้อน คนให้ละลาย ดื่มได้เลย หรือจะเพิ่มถั่วลูกเดือยเมล็ดธัญพืชต่างๆแบบป้าก็ได้นะคะ
แอนโทพลัส น้ำข้าวอินทรีย์ ดื่มง่ายสบายท้อง ลองนะคะ